สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนมเปรี้ยวกกอกนะคะน้องหมานมเปรี้ยวค่ะ วันนี้เปรี้ยวมาเล่นกับอาหลงนะคะพ่อต่อไปเอาอาหลงออกมาเล่นเพราะว่าอาหลงร้องหาพ่อกับแม่ นี่นะคะอาหลงพ่อกับแม่ไม่อยู่ไปธุระนะคะ นี่อาหลงร้องนะคะร้องอยู่ในบ้าน ก็เลยเอาออกมาเล่นนะคะออกมาเล่นกับนมเปรี้ยว ฝากไว้ก่อนนะมันจะหก ฝากไว้ก่อน ฝากเอาไว้ ฝากใส่กระเป๋าไว้ ไม่มีกระเป๋า เอาเล่นด้วยกันเบาๆนะลูกเล่นพักหนึ่งเนาะ สักแม่ให้เล่นสัก10 นาทีไม่เกิน10 นาทีเนาะ แมวแมวแมวอ้าวนมเปรี้ยวว้าย
อ้าวเว้ย
เบาๆลูกเบาๆ นมเปรี้ยวใครเปรี้ยวร้องเหรอ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ใครร้อง
<laughs> ไม่รู้ใครร้อง
น่าจะเป็นเปรี้ยว
ตาสีเดียวกันเลยนะคะพันธุ์เดียวกันหน้าย่นๆเหมือนกัน หูก็เหมือนกัน แต่ลงมีปอกแขนปอกขาปอกคอนะคะ
อารมณ์มันเป็นแฟนเปรี้ยวไอ้เนาะ
เป็นแฟนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เออแฟนกันแต่เด็กแล้ว
เอามาผูกต้นนี้เอามาผูกต้นนี้พี่เตอมันจะได้ไม่เกี่ยวจะได้เดินดินทราย วิ่งดินทราย เผื่อมันจะได้ชิงช่องก็มันจะได้ชิงช่องไปมันเคยมาเยี่ยวแถวนี้ มันเคยพ่อมันเคยพามา ตรงที่มันคุ้นเคยนี่แหละ อย่า ผูกให้ถึงน้ำกรดเด้อ ไม่ต้องให้ถึงน้ำกรดก็ได้ อันตราย น้ำกรดที่พวกอันเพื่อนทำสวนยาง เอาจะได้ชิงช่องอ้าวอาหลงคิดนั่นเยี่ยวแล้วนั่นปวดเยี่ยว เยี่ยวแล้ว ชิงช่องแล้วโอ้สบายเลยชิงช่องแล้ว
อารมณ์เวลามันฉี่มันทำไงนั่งฉี่อะ
อาหลงชิง ก็ฉี่มือได้เปรี้ยว ฉี่มือได้จะเปรี้ยวฉี่นั่นแหละ เดี๋ยวแม่จะไปพรวนดิน แม่จะไปพรวนดินต้นทานตะวันนะเกิดแล้วต้นหนึ่ง พากันเล่นอยู่ตรงนี้นะ อ้าว
เดี๋ยว เดี๋ยวหยอกน้อง
เล่นอยู่กับพ่อต่อนี่นะ
เปรี้ยวมันเหนื่อยแล้วเปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวมันทำหมันแล้วมันเหนื่อย <laughs> ไม่เหมือนอาหลง <laughs> อาหลงไม่เหนื่อย อาหลงแข็งแรงนะคะแข็งแรงมากๆเป็นหมาตัวเมียแต่ว่าแข็งแรงมาก เปรี้ยวจะอีกที่ นมแนม
หลง หลงหลงหลง
เปรี้ยวนมแนมครับเปรี้ยวนมแนม เปรี้ยวมาขุดหลุมก็เป็นภาระให้แม่แม่ยังไม่มาถมหลุมเลย นมเปรี้ยวมาขุดหลุมไว้โอ้โห ไม่ต้องมาถมแล้วเนี่ย หมาเปรี้ยว หมาเปรี้ยวเอ้ย หมาเปรี้ยวหนีพี่หนีอาหลงไปแล้วนนนนนน เปรี้ยวหนีอาหลงไปเล่นแล้วอยู่ตรงนี้แหละลูกอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเปรี้ยวมาเดี๋ยวเปรี้ยวมาลูก อย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้องเดี๋ยวเปรี้ยวมาเปรี้ยวไปเลาะหาเฉยๆ เปรี้ยวไปเลาะหานิดน้อยเฉยๆลูก เล่นโอ้เรียกเปรี้ยวกลับมาแล้วอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะคนสวย เปรี้ยวเอ้ยมาหาน้อง อยู่ตรงนี้นะคะคนสวยอาหลงคนสวยอยู่ตรงนี้ค่ะโอ้ไปหา <laughs> มันไปอ้อนเจ้าให้เจ้าปล่อยมัน <laughs> ไปอ้อนพ่อต่อให้พ่อต่อปล่อย <laughs> อาหลงไปอ้อนพ่อต่อแล้วโอ้สวัสดีค่ะนะคะอาหลงนะคะ อาหลงมาเล่นข้างนอกค่ะ ไอ้เปรี้ยวมาเล่นเป็นเพื่อนนะคะ เปรี้ยวไปเล่นไกลแล้ว เปรี้ยวเคยไปเล่นไกลอาหลงไปอ้อนพ่อต่อให้พ่อต่อปล่อย
โดดแล้วหลงโดด
ลงไปอ้อนพ่อต่อให้พ่อต่อปล่อยโอ้จะได้ไม่ร้องเนาะ เล่นกันได้พักหนึ่งเปรี้ยวเหนื่อยแล้วเปรี้ยวไปแล้วอาหลงไม่เหนื่อยนะคะ เรียกเพื่อนกลับมาเล่นด้วยกัน เขาเคยเล่นด้วยกันแต่เด็กอ้าวโอ้โหขุดเก่งมาก หลงก็ขุดเก่งเหมือนกัน หน้าบ้านก็มีหลุมเหมือนกัน นี่อาหลงเป็นตัวเมียแต่แข็งแรงน่าดูเลยนะคะชิงช่องไปแล้วเรียบร้อยเอ้าหาตุ๊กตาตั๊กแตนน้อยโอ้หาตั๊กแตนน้อย หาตั๊กแตนน้อยหาตั๊กแตนน้อย เปรี้ยวเอ้ยมาเล่นกับน้องเด้อ น้องเปรี้ยวเอ้ย
เจ้าไปไหนแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหมานมเปรี้ยวกกอกนะคะวันนี้ เป็นพี่เลี้ยงชั่วคราวอาหลงด้วยนะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่ไปธุระนะคะไปธุระอาหลงร้องมากๆร้องมากๆเลยนะคะ ร้องมากๆเลยก็เอาออกมาเล่นสวนยางเพื่อได้พอได้ชิงช่องฮะ
ในข้าวโพดเจ้าพูดตรงไหนยายมาดูดิ ข้าวโพดเจ้า
นั่นเด้สอบประกอบไปแก้กันแล้วนั่น
ตรงไหนล่ะ เนอะข้าวโพดตรงไหน โอ้นี่เหรอ
อาหลงอึแล้ว
โอ้แม่นง่า
ชิงช่องด้วยอึด้วย มันเงี้ยมันทายเหรอพี่ต่อ อาหลงถ่ายแล้วอึแล้ว เล่นต่อไป เล่นต่อไป
แรงมันเยอะหลง
<laughs> มันขี่ทั้งขี่ทั้งเงียวแล้ว
เอ้ย
โอ้ย เล่นกันแต่น้อยๆเนาะ คักเถอะวะ เปรี้ยวกลับมาแล้วค่ะโอ้น่ารักจังเลยเล่นกันอย่างนี้ เปรี้ยวก็เหนื่อยก่อนเปรี้ยวจะหอบ น่ารักนะคะเด็กๆเด็กๆเล่นกันค่ะนะคะในสวนยางนะคะ เอาน้องอาหลงร้องไห้นะคะน้องอาหลงร้องไห้หาพ่อกับแม่นะ
เอา เชือกพันหรือเปรี้ยว
<laughs> ให้เล่นไม่นานเนาะให้เล่นไม่นานเล่นพักหนึ่งแต่คนที่เหนื่อยจะเป็นเปรี้ยวมากกว่า ตัวที่เหนื่อย เอาเป็นพี่เลี้ยงกันสองคนเลยนะคะ ถ้าเล่นเหนื่อยก็จะจับแยก เล่นแรงก็จะจับแยก <laughs> งั้นร้องหากัน พอได้มันไม่ร้องเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้องหมานะคะ
สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ นี่เรา
มีพี่เลี้ยงสองคนนะคะแม่พ่อต่อกับแม่หนูนา
ดู อาหลงกับเปรี้ยวเล่นกันนะครับ
เป็นพี่เลี้ยงอยู่
เหนื่อยนะครับเหนื่อยนะครับ
เดี๋ยวเปรี้ยวมันก็ไปหาตั๊กแตน เดี๋ยวเปรี้ยวก็จะไปหาตั๊กแตนครับ อาหลงก็ชอบหาตั๊กแตนเหมือนกัน
อาหลงแรงเยอะนะครับอาหลงแรงเยอะโอ้โห
รู้สึกจะแรงเยอะกว่านมเปรี้ยวด้วยซ้ำ
โดด อาหลงกับเปรี้ยวเล่นกันสนุกเลยนะครับวันนี้
<laughs>
พ่อกับแม่หลงไม่อยู่นะครับ
ชิงช่องแล้วอึแล้วนะ
ไปทำธุระ ก็เลยเอาอาหลงออกมาเล่นเพราะว่าเขาร้องนะครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผู้อยู่ไกล เปรี้ยวมันเคยเล่นกับนิกกี้นิกกี้มันเล่นแห้ง กับนิดหน่อยกับนิกกี้จะเล่นแห้ง แม่เขายังหวง คือน้ำผูลูกพอแห้งเลยที่แดดจังกึมนะ สิเบิ่งไปถ่าดอกเด้อว่าต้องเป็นห่วง แดดจังกึมเอ้ย จะดูแลลูกสาวไว้รอนะคะ แรงดีกว่านมเปรี้ยวอีกลูกสาวแดดจังกึม มันร้องก็เลยเอาออกมาเล่นบ้างแต่ว่า ทำภารกิจส่วนตัวไปแล้วเรียบร้อย เอาเอาเอา
หลงหลงหลง
เอาเอาเอา
เอาหลงหลง
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวป้าไปขุดดินเปรี้ยวเอ้ยไปแม่พาไปขุดดินไปไปขุดดินไปไปขุดดินแล้วนะไปขุดดิน โอ้ยพาน้องเปรี้ยวไปขุดดินกันนะ พาน้องเปรี้ยวไปขุดดินกันนะนี่ไปไปไปแม่พาไปขุดดินไปเอาน้องเปรี้ยวขุดดินลูกเอาขุดดินขุดดินขุดดิน น้องเปรี้ยวเก่งเก่งเอาลงขุดดินลูกนะขุดดินขุดดินเอาขุดดินขุดดินลูกหลาแล้วเร็วเร็วโอ้ยอีหลาขุดดิน คนสวยคนสวยขุดดินแล้วลูกเร็ว ลงคนสวยเดี๋ยวเล็บดำคราวนี้แหละ <laughs> เปรี้ยวนอนแอ่งแมงแล้ว
เปรี้ยวเหนื่อยแล้ว
<laughs> เปรี้ยวเหนื่อยแล้วอ่ะอีหลาขุดดินขุดดินแล้วลูกขุดดินขุดดินเออขุดดิน <laughs> เอานอนขี้ดินมาดิ <laughs> อ่ะขุดดินนี่แม่ขุดให้ ขุดดินขุดดินอ่ะขุดดินลูกขุดดินเออขุดดินโอ้ยนอนขี้ดินเย็นๆเด้อลูกหลาเด้อเอาขุดดิน ขุดดินนอนขี้ดินเย็นๆลูกเออโอ้ยอารมณ์เก่งเถอะบ้า อารมณ์ก็น่ารักแท้นี่แม่ ขุดดินขุดดินลูกจะได้นอนขี้ดินเย็นซ่าเย็นๆเนี่ยเอาแม่ผ้าเสียหญ้าให้เนี่ยนะ ขุดขึ้นแม่เด้อเดี๋ยวเอาหญ้าออกเด้อ เอาหญ้าออกก็ได้นอนขี้ดินเย็นๆเด้อเนาะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวไปได้ยังมากินโอ้ยเปลือกยางหมักยาง
มากยาง
หมักยาง น้ำเปรี้ยวได้หมักยางมากินเอาอยู่ไสละลูกลาคอยนี่โอ้ยแม่ไปขุดดินบ่ได้หันกล้องไป แม่พาไปขุดดินบ่ได้หันกล้องบัดนี้ เอา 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 นี่นะคะอาหลงขุดดินแล้ว เฮ้ยแม่พาขุดดินมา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 อีแม่พาขุดดินมา มาแม่พาขุดดินลูกหลามาโอ้ยเดี๋ยวนอนดินทรายดิเย็นเย็นมา เอาขุดดินขุดดินขุดดินนอนกินดินทรายเย็นเย็นลูกมา เด้อมาขุดดินกันเด้อหาหนูหาหนู มาหาหนูไหวมาหาหนูไหวนะ หาหนูหาหนูหาหนู เดี๋ยว หาหนูหาหนูหาหนู หาหนูหาหนูเออเออเออของขาอีแม่ขาดตัวเนาะขาแม่นี่ โอ้บ่ธรรมดาเด้อนี่ เดียวขานี่ แห้งมันหลาย
แรงมันเยอะ
เดี๋ยวพาน้องเปียวไปขุดดินเด้อค่ะนะคะน้องเปียวมาขุดดิน พักยก เด็กๆ พักยกค่ะ อาหลงคนสวย พักยกนะลูกนะ นมเปรี้ยวพักยกที่สองลูกพักยกที่สอง ขอบคุณครับผมที่รับชมช่องนมเปรี้ยวกกอกครับ อยู่กับน้องอาหลงนะครับพ่อกับแม่น้องอาหลงไม่อยู่เล่นเป็นเพื่อนกันครับ จะได้ไม่ร้องครับ รอชมคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หนูนากับพ่อต่อขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ